เรื่องการเป็นอยู่ของพระในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการขบฉันบริโภคอาหารที่อยู่ที่อาศัย การสะสมเงินทอง การมียศถาบรรดาศักดิ์ การมีเครื่องอำนวยความสะดวก รถหรูโทรศัพท์ราคาแพงเหล่านี้ ทำให้ชาวบ้านมองพระว่า พระเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง หรือ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมปอยุทธขอนำท่านเข้าสู่รายการมุมคิดทางปรัชญาศาสนาและสังคม วันนี้ขอเสนอเรื่อง พระเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งหรืออย่างไร ตามที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า พระเป็นองค์กรอย่างหนึ่งในสังคมของของเรานะแต่ว่าในบริบทของสังคมยุคปัจจุบันในในปัจจุบันนั้น ถูกมองว่าพระเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ในอดีตกาลพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถูกยกย่องว่าเป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้สละเรือนสละโลกสู่เพศบรรพชิต เพื่อละกิเลสแสวงหาความหลุดพ้น และเป็นแบบอย่างทางศีลธรรมให้กับสังคม ทว่าในยุคปัจจุบันซึ่งโลกขับเคลื่อนด้วยบริโภคนิยม ทุนนิยม และค่านิยมทางวัตถุ ความศรัทธาในศาสนาเริ่มถูกกลืนไปด้วยภาพลักษณ์และพฤติกรรมของพระสงฆ์บางรูป เน้นย้ำนะครับว่าบางรูป ที่ดำเนินชีวิตไม่ต่างจากฆราวาสหรือในบางกรณีอาจสะดวกสบายกว่าชาวบ้านเสียด้วยซ้ำ ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยจึงเกิดความรู้สึกว่า พระก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่ง ไม่ต่างจากข้าราชการหรือลูกจ้างประจำที่ได้รับค่าตอบแทน เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบเครื่องแบบจากสูทเป็นจีวร เปลี่ยนโต๊ะทำงานเป็นธรรมาสน์ เปลี่ยนค่าจ้างแรงงานเป็นปัจจัยสี่ และเงินทำบุญจากโยม เราลองมาวิเคราะห์เชิงลึกในแต่ละประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ของพระพูดถึงการบริโภคอาหารซึ่งไม่ต่างจากฆราวาส ในทางพระธรรมวินัย พระภิกษุมีข้อบัญญัติชัดเจนว่า ไม่ควรเลือกอาหาร ควรแสวงหาอาหารเท่าที่ได้ ไม่ควรบริโภคด้วยความยึดติด อย่างไรก็ตามในวิถีชีวิตปัจจุบัน ภาพของพระที่ฉันอาหารหรูๆ ฉันอาหารในภัตตาคาร มีอาหารจัดเป็นสำรับเครื่องคาวหวานครบถ้วน หรือมีญาติโยมนำอาหารพิเศษมาถวายโดยเฉพาะ จนเกิดภาวะเลือกอาหารได้ กลายเป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านสังเกตได้ เมื่อพระมีอิสระในการเลือกกิน หรือมีอาหารดีกว่าคนหาเช้ากินค่ำบางคน ชาวบ้านจำนวนหนึ่งจึงถามหรือตั้งข้อสังเกตไม่ได้ว่า พระสบายกว่าฆราวาส เพราะเพียงแค่สวมจีวรและออกบิณฑบาตก็มีของกินอุดมสมบูรณ์โดยไม่ต้องลำบากหาเอง นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ที่อยู่ที่อาศัยสะดวกสบายยิ่งกว่าคนธรรมดา พระสงฆ์ในอดีตอาศัยอยู่ในวัดอย่างเรียบง่าย มีกุฏิหลังเล็กๆ พอซุกหัวนอน แต่ในปัจจุบันมีหลายวัดหลายแห่งที่กุฏิสร้างอย่างหรูหรา มีทั้งแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบถ้วน ครบครันยิ่งกว่าโรงแรมระดับสามดาวซะอีก บางวัดบางแห่งถึงขั้นมีกุฏิเฉพาะสำหรับเจ้าอาวาส สำหรับพระผู้ใหญ่ ที่มีบริเวณเป็นสัดเป็นส่วน มีรั้วรอบขอบชิด มีผู้ดูแล มีห้องรับแขก มีโต๊ะทำงาน แม้กระทั่งรถยนต์ส่วนตัว แม้จะอ้างว่าเป็นของลูกศิษย์ถวายก็เถอะ สิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่า พระไม่ได้ละความสะดวกสบายแต่อย่างใด ไม่ได้ทำให้กิเลสเบาบางลงแต่อย่างใด ประเด็นที่สาม การใช้เงินใช้ทองมีมากกว่าชาวบ้าน และบางครั้งสะสมไว้ได้มากกว่า แม้พระภิกษุในธรรมวินัย จะต้องไม่ครอบครองเงินทอง หรือใช้จ่ายทรัพย์สินโดยตรง แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่า พระจำนวนไม่น้อยมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือแม้กระทั่งมีกระเป๋าเงินพกพา มีบัญชีธนาคาร มีเงินสดเก็บไว้เป็นจำนวนมาก มีแอปธนาคารสามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังปรากฏ ยังปรากฏว่า มีพระบางรูปมีทรัพย์สินสะสมเช่นทองคำ รถยนต์ ที่ดิน ของแบรนด์เนม ซึ่งมาจากเงินบริจาคของญาติโยม ทั้งที่พระไม่ควรมี ไม่ควรมีการครอบครองเช่นนี้เป็นการส่วนตัว การที่พระสามารถมีรายได้สะสม หรือมีฐานะดีกว่าฆราวาส ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ว่าพระคืออาชีพที่รายได้ดี โดยไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องทำงานหนัก และยังมีผู้เคารพ ประเด็นที่สี่ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เสมือนรับจ้างทำงาน ประเด็นนี้ถือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภาพของพระ จาก นักปฏิบัติธรรมสู่ผู้รับจ้างทำพิธีอย่างเด่นชัด ชาวบ้านบางคนกล่าวว่า ถ้าไม่จ่ายค่าครู พระก็ไม่มา หรือค่าบังสุกุลต้องเท่านี้ ค่ายกศพต้องเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งในทางหนึ่งก็เข้าใจได้ว่าพระต้องใช้ทรัพยากรในการเดิน แต่ในอีกทางกลับกันทำให้ศาสนา เป็นศาสนพิธี แต่ในทางกลับกันทำให้ศาสนพิธีกลายเป็นกิจกรรมเชิงธุรกิจ ที่มีราคากลาง และต่อรองกันได้ เมื่อพิธีกรรมกลายเป็นภารกิจรับจ้าง มีการกำหนดค่าตอบแทน ชาวบ้านจึงมองว่าพระไม่ต่างจากผู้ให้บริการ มีงานก็มา ไม่มีงานก็ไม่จัด เหมือนช่างหรือพนักงานทั่วไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความศรัทธาในระยะยาว สรุปได้ว่า อาชีพพระหรือเพศบรรพชิตนี้ คำถามที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่ชาวบ้านเข้าใจผิด แต่ต้องพิจารณาว่า พระสงฆ์บางรูปใช้ชีวิตอย่างไร และส่งผลต่อมุมมองของชาวบ้านอย่างไร หากพระมีวิถีชีวิตไม่ต่างจากฆราวาส บริโภคดี อยู่ดี ใช้เงิน ใช้โทรศัพท์ ทำพิธีเพื่อแลกเงินแล้วมันจะสลัดอัตตาที่เป็นหัวใจของเพศบรรพชิตไว้ณที่ไหนหรืออย่างไรได้ พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ชัดว่า พระต้องละโลกไม่ยึดติดไม่บริโภควัตถุอย่างยึดมั่น และต้องเป็นตัวอย่างของความเรียบง่ายและความหลุดพ้น หากพระยังยึดติดกับสภาวะความสะดวกสบาย ยังยึดติดกับปัจจัยทั้งหลายอย่างหรูหรา ชาวบ้านก็ย่อมตั้งคำถามได้ว่า แล้วจะต่างอะไรจากฆราวาส สุดท้ายเราไม่อาจปฏิเสธว่า พระภิกษุบางรูปในปัจจุบันใช้ชีวิตเสมือนอาชีพหนึ่ง แต่พระภิกษุที่แท้จริงยังมีอยู่ และหน้าที่ของสังคมคือการแยกแยะ ระหว่างพระแท้กับพระอาชีพ ด้วยปัญญาและความเข้าใจมิใช่การเหมารวมทั้งหมด และในทางกลับกัน คณะสงฆ์เองก็ต้องมีมาตรฐาน การปฏิรูปเพื่อเรียกศรัทธากลับคืน ไม่ให้พระศาสนาถูกตีค่าเหลือเพียงเครื่องมือทำมาหากินของคนบางคน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของการมียศถาบรรดาศักดิ์ของพระที่ชาวบ้านมองว่า ลำดับชั้นยศของพระไม่แตกต่างจากการเป็นฆราวาสสักเท่าไหร่ พระภิกษุในพระพุทธศาสนาควรเป็นผู้ละโลกและอัตตาเป็นผู้มุ่งสู่ความหลุดพ้นจากกิเลส ตำแหน่งยศศักดิ์หรือการยกย่องสรรเสริญทั้งปวงนั้น ตามหลักธรรมถือเป็นสิ่งที่ต้องละ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่ในความเป็นจริงของสังคมไทยยุคปัจจุบัน ระบบยศสงฆ์หรือสมณศักดิ์และตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์กลับกลายเป็นสิ่งที่พระจำนวนไม่น้อยยึดมั่นถือมั่น เสมือนเป็นขั้นบันไดแห่งความสำเร็จที่ไม่ต่างจากระบบราชการหรือกองทัพของฆราวาสที่มีการไต่เต้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นลำดับ ชาวบ้านจำนวนมากจึงตั้งข้อสังเกตและพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่า พระก็อยากได้ยศอยากได้บรรดาศักดิ์เหมือนพวกเรา และที่น่าคิดก็คือ ยิ่งได้ยศมากเท่าไหร่ กิเลสก็ใช่ว่าจะลดลง กลับยิ่งแสดงออกถึงความยึดมั่นในตัวตนมากขึ้นด้วยซ้ำ ประเด็นที่หนึ่ง ยศสงฆ์และสมณศักดิ์เสมือนเครื่องหมายทางโลกแห่งบรรพชิต ในระบบพุทธศาสนามีการแต่งตั้งสมณศักดิ์ซึ่งคล้ายกับยศ เช่น พระครู พระราชาคณะ พระราชาคณะชั้นราช ชั้นเทพ ชั้นธรรม จนถึงชั้นสมเด็จพระราชาคณะ โดยใช้พัดยศเครื่องนุ่งคำนำหน้านามเป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่ง ถึงแม้ การแต่งตั้งเหล่านี้จะมีจุดประสงค์เพื่อให้เกิดระบบระเบียบแบบแผนและสนับสนุนการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่ในความรู้สึกของชาวบ้าน การได้สมณศักดิ์กลับถูกมองเป็นความสำเร็จในอาชีพของพระ และกลายเป็นสิ่งที่แสวงหาได้ไม่ต่างจากข้าราชการที่พยายามไต่เต้าเลื่อนตำแหน่ง เมื่อพระรูปใดได้รับการแต่งตั้งใหม่ ก็จะมีพิธีการเฉลิมฉลอง มีป้ายมีขบวนแห่ มีงานเลี้ยงใหญ่โต ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการยกย่องในหมู่ญาติโยมเท่านั้น แต่ยังส่งผลถึงอำนาจและอิทธิพลที่พระรูปนั้นจะพึงมีต่อระบบการปกครองของวัดหรือชุมชนมากขึ้นด้วย ประเด็นที่สอง สายการปกครองคณะสงฆ์ เอ่อเทียบกับระบบราชการในจีวร พระภิกษุไทยอยู่ภายใต้โครงสร้างมหาเถรสมาคม ซึ่งมีการแบ่งระดับตำแหน่งการปกครองชัดเจนตั้งแต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด ไปจนถึงกรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งระบบนี้ไม่ได้ต่างจากระบบราชการที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้มีอำนาจในการสั่งการ สิ่งที่ชาวบ้านสังเกตเห็นคือ พระหลายรูปมีความพยายามในการวิ่งเต้น เพื่อเลื่อนตำแหน่งทางสงฆ์เช่นการสร้างผลงานสร้างวัดการเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมทางศาสนาใหญ่ๆ การมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีอำนาจทางโลกเพื่อให้ถูกเสนอชื่อเข้ารับตำแหน่งหรือได้รับสมณศักดิ์ การใช้ผลงานมาเป็นเกณฑ์เครื่องเลื่อนยศในวงการสงฆ์ จึงเหมือนกับระบบโชว์ผลงานเพื่อหวังเลื่อนขั้นในวงราชการ ซึ่งในที่สุดแล้วทำให้ชาวบ้านมองว่า พระก็ต้องแข่งขันกันเพื่อเลื่อนตำแหน่งไม่ต่างจากฆราวาส ประเด็นที่สาม การยึดติด ในมิติของความยึดมั่น พระที่ได้สมณศักดิ์สูงจะมีเครื่องยศ เช่นพัดยศ ผ้าไตรพิเศษ ผ้าระบายทอง รวมทั้งคำเรียกขานที่มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ขึ้น เช่น ท่านเจ้าประคุณ พระเดชพระคุณ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติภูมิในสายตาของชาวบ้าน ในทางหนึ่ง สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือในการเพิ่มอำนาจต่อรองและอิทธิพล ทั้งในแง่การควบคุมวัดอื่น การมีผู้ศรัทธามากขึ้น หรือแม้กระทั่งมีผลต่อการได้รับงบประมาณหรือการบริจาคจากภาครัฐและเอกชน บางรูปถึงขั้นแสดงพฤติกรรมหวงตำแหน่ง หรือมีการขัดแย้งภายในระหว่างสายคณะสงฆ์ เหมือนกับการแย่งชิงอำนาจในวงการฆราวาส ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายิ่งได้ยศยิ่งมีอัตรามากขึ้น ไม่ใช่ลดลงตามหลักธรรม ประเด็นที่สี่ กิเลสที่แฝงมากับยศและตำแหน่ง คำสอนของพระพุทธเจ้าหลายพระสูตรชี้ชัดว่าการยึดมั่นในลาภยศสรรเสริญและสุข เป็นกิเลสที่สำคัญที่สุด เป็นเครื่องพันธนาการจิตใจไม่ให้ถึงนิพพาน แต่การดำเนินชีวิตของพระบางรูปในยุคนี้กลับแสดงออกตรงกันข้าม ชาวบ้านจึงตั้งคำถามว่ายศเหล่านี้ช่วยให้ท่านละกิเลสได้จริงหรือ เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นคือพระบางรูปแสดงอาการหงุดหงิดเมื่อมีคนเรียกผิดยศ ไม่แสดงตนเป็นกลาง หรือวางเฉยอย่างที่ควรจะเป็นตามหลักธรรม กลับยึดติดในศักดิ์ศรีในตำแหน่งและคำยกย่องอย่างเปิดเผย ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแนวทางของผู้ปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น ประเด็นที่ห้าก็คืออาชีพพระ ต้องมีโปรไฟล์ มีเส้นสาย มีเส้นทางการเติบโต เมื่อชาวบ้านจำนวนมากเริ่มเข้าใจว่าการบวชสามารถนำไปสู่โอกาสที่ดี เช่น ได้เรียนฟรี มีที่อยู่ฟรี มีโอกาสใกล้ชิดผู้มีอำนาจ หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างฐานะได้ในระยะยาว จึงเริ่มมองว่าพระคืออาชีพหนึ่งที่มีเส้นทางการเติบโตที่ชัดเจน และเมื่อภาพของพระที่ได้รับการเลื่อนยศมักมาพร้อมกับรถหรูขบวนแห่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ วัตถุมงคลราคาแพง คนแวดล้อมใกล้ชิดมีนักการเมืองเข้ามามาก เป็นต้น ภาพของผู้ละโลกก็ยิ่งเลือนหายไปจากความเข้าใจของชาวบ้าน ในที่สุดชาวบ้านที่มีสายตาเป็นกลางย่อมเห็นว่า การแสวงหาและยึดติดในยศตำแหน่งสมณศักดิ์เป็นสิ่งที่ทำให้พระสงฆ์บางรูปห่างไกลจากความเป็นบรรพชิตตามพุทธบัญญัติ เพราะนั่นคือการเพิ่มอัตตาไม่ใช่การละอัตตา ยศศักดิ์ไม่ได้เลวร้ายหากพระผู้รับตำแหน่งนั้นเข้าใจว่าเป็นภาระไม่ใช่เกียรติ ตำแหน่งไม่ได้เป็นภัยหากผู้ครองตำแหน่งนั้นใช้เพื่อลดกิเลสไม่ใช่ใช้เพื่อเพิ่มอัตตา แต่หากยศและตำแหน่งกลายเป็นเป้าหมายชาวบ้านก็มีสิทธิ์คิดได้ว่า พระก็แค่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนระบบแต่ใจยังโลกีเหมือนฆราวาสทั่วไป ศาสนาจึงอ่อนแอใช่เพราะคนไม่ศรัทธา แต่เพราะผู้ครองจีวรบางรูปไม่สามารถรักษาศรัทธานั้นไว้ได้ด้วยพฤติกรรมของตนเอง อีกประเด็นก็คือเมื่อพระไม่ทำกิจแห่งการขัดเกลา สะท้อนสายตาชาวบ้านต่อพุทธบุตรในยุคบริโภคนิยม ซึ่งผมรวบรวมมาว่า ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงแสดงแนวทางการดำรงตนของพระภิกษุที่ปรารถนาจะขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้น พระองค์ทรงวางพื้นฐานชีวิตไว้ด้วยกิจวัตรสี่ประการ ซึ่งถือเป็นแบบแผนปฏิบัติของพระนะครับ เพื่อการหลุดพ้น หลักๆสี่ข้อตั้งแต่เริ่มบวชมา อุปัชฌาย์จะเริ่มสอนสี่อย่างนี้ที่ว่า หนึ่ง เป็นพระต้องบิณฑบาตเป็นกิจวัตร สอง เป็นพระต้องอยู่ตามโคนไม้หรือเสนาสนะ ในป่า สาม พระต้องนุ่งห่มผ้าบังสุกุลจีวร สี่ ฉันยาดองด้วยน้ำบูดเน่าเป็นการรักษาโรคพื้นฐานนะครับ แม้ในกิจเหล่านี้จะสะท้อนชีวิตของพระสายวิเวกหรือสายพระป่าโดยเฉพาะ แต่โดยสาระแล้ว ล้วนมีจุดหมายเดียวกันคือการลดละกิเลส ไม่ผูกพันกับความสบายไม่ยึดติดกับโลกธรรม และและเป็นเครื่องทดสอบกำลังใจในการออกจากสังสารวัฏ อย่างไรก็ตามเมื่อชาวบ้านมองดูพระภิกษุในยุคปัจจุบันกลับพบว่า กิจสี่อย่างดังกล่าวแทบไม่มีให้เห็นเลยในชีวิตจริง แม้ในวัดบ้านทั่วๆไปพระก็ยังห่างไกลจากแนวทางการขัดเกลากิเลสอย่างชัดเจน ที่ทำให้เกิดข้อกังขาในใจว่า พระยุคนี้ยังเป็นผู้แสวงหาทางหลุดพ้นหรือแค่เปลี่ยนเครื่องแบบมาอยู่วัดเฉยๆเราลองมาวิเคราะห์กันในแต่ละประเด็นอย่างชัดเจนนะครับ หนึ่ง เรื่องการบิณฑบาต จากกิจวัตรสู่พิธีกรรม การออกบิณฑบาตของพระในอดีตเป็นทั้งกิจวัตรและภาวนา เป็นการฝึกความอดทนฝึกสติฝึกเมตตาและเชื่อมโยง โยมกับสงฆ์อย่างเรียบง่าย แต่ในปัจจุบันการบิณฑบาตกลับกลายเป็นพิธีกรรม รายวัน ที่ไม่มีภาวะของการขัดเกลา หลายวัดมีการจัดอาหารเตรียมไว้ล่วงหน้าพระไม่ต้องออกเดินเลย หรือเดินบิณฑบาตแค่หน้าวัด สองสามเก้า ก็กลับเข้าไปฉันในห้องปรับอากาศอย่างดี บางแห่งโยมต้องไปเข้าคิวใส่บาตรที่วัดเหมือนบริการหน้าร้านมากกว่าการภาวนา ยิ่งไปกว่านั้น พระบางรูปถึงขั้นเลือกอาหารหรือขอรายการพิเศษซึ่งขัดกับวินัยเดิมของพระผู้ฉัน สิ่งที่ได้มาอย่างเรียบง่ายการที่พระไม่ออกบิณฑบาตจริงจังหรือเลือกความสะดวกสบาย กลับยิ่งเพิ่มกิเลสความสุขในรูปของ รสกลิ่นเสียงมากกว่าที่จะลดละสิ่งเหล่านี้ได้ สอง การอยู่โคนต้นไม้ หมายถึงวิถีแห่งความวิเวกที่เลือนหาย พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าการอยู่ป่าก็ดีอยู่ตามโคนไม้ก็ดีเป็นสิ่ง เป็นวิถีที่ช่วยให้จิต สงบไม่ผูกพัน กับความสะดวกสบายหรือสิ่งเร้าแห่งโลกภายนอกแต่ในยุคนี้พระส่วนใหญ่พักอาศัยอยู่ในกุฏิถาวร มีไฟฟ้าพัดลมแอร์เฟอร์นิเจอร์ครบครัน บางรูปอยู่ในอาคารชั้นสองชั้นสามที่หรูหราไม่ต่างจากหอพัก แม้มีพระป่าที่ปฏิบัติตามแนวสายวิเวกอยู่บ้างแต่กลับกลายเป็นว่า ถูกมองเป็นส่วนน้อย เป็นเรื่องพิเศษทั้งที่จริงควรเป็นเรื่องมาตรฐานของเพศบรรพชิต การอยู่อาศัยแบบสะดวกสบายย่อมหล่อเลี้ยงความยึดติดในรูปธรรม และทำให้ใจของผู้บวชอยู่กับโลกมากกว่าอยู่กับธรรม สาม การนุ่งห่มผ้าบังสุกุลจีวร คือผ้าที่เขาทิ้งนะครับ กลายเป็นผ้าหรูหรา ผ้าบังสุกุลในพระธรรมวินัยคือผ้าที่เก็บมาจากที่เขาทิ้งทั่วๆไป หรือเก็บมาจากผ้าที่เขาห่อศพ ผ้าที่คนข้างทางเขาทิ้งแล้วถือเป็นการสละความปรารถนาในสิ่งสวยงาม แต่ปัจจุบันพระจีวรกลับกลายเป็นชุดเครื่องแบบที่ต้องตัดเย็บเรียบหรู ใช้ผ้าเนื้อดี บางวัดมีเครื่องแบบสำหรับพิธี เครื่องแบบขึ้นธรรมาสน์ เครื่องแบบประจำวัน เครื่องแบบรัฐพิธี ไม่เพียงแค่ละทิ้งวัดแห่งผ้าบังสุกุล แต่กลับกลายเป็นยึดติดในผ้าแทนที่จะละผ้าละเครื่องประดับ น่าเศร้าที่บางครั้งพระบางรูปถึงกับมีผู้ที่ถวายจีวรแบรนด์เนม หรือจีวรปักลายแพงๆ ซึ่งขัดกับหัวใจของสมณะผู้ละวัตถุอย่างชัดเจน ข้อสี่ ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า คือแบบฝึกใจในยามเจ็บไข้ ในอดีตพระใช้ยาดองด้วยน้ำมูดเน่า เช่นน้ำปัสสาวะเก่าหมักไว้ กับลูกสมออย่างนี้เป็นต้น เป็นยารักษาโรคเบื้องต้น เช่นอาการปวดท้อง ท้องเสีย เป็นการรักษาและฝึกใจในความอดทน ไม่หลงไปในความสะอาดกับยาราคาแพง แต่ในปัจจุบันพระหลายรูปมีประกันสุขภาพ มีห้องพยาบาลเฉพาะ มีหมอมาตรวจถึงวัด และหากเจ็บป่วยก็มักเข้าโรงพยาบาลเอกชน อ้างว่าศิษย์พาไปดูแล หรือมีเงินถวายไว้ใช้เอง พระไปเยี่ยมไข้กันเอง ยังต้องมีกระเช้าดอกไม้สด ดอกไม้สวยๆไปเยี่ยม ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากฆราวาสสักเท่าใด แม้ไม่ถึงกับต้องกลับไปใช้น้ำมูดเน่าในการรักษา แต่อย่างน้อยแนวทางของความอดทน ความเรียบง่ายในการดูแลร่างกาย ก็ควรเป็นเครื่องเตือนใจ แต่ก็ไม่เห็นพระจำนวนมาก เดินในทางสายนี้เลย สรุปได้ว่า ชาวบ้านมองพระว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง เพราะการเป็นอยู่ที่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอันปราณีต การจับจ่ายใช้เงินทอง การสะสมเงินทอง การประกอบพิธีพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งต้องมีค่าตอบแทน การมีลำดับขั้นชั้นยศ ตำแหน่ง อำนาจในการแสวงหา เหมือนกับระบบของข้าราชการ การวิ่งเต้นเพื่อเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนตำแหน่งในการปกครอง เหล่านี้ชาวบ้านเห็นว่า พระก็แค่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนระบบ แต่ใจยังโลกีเหมือนฆราวาสทั่วไป ฉะนั้นข้อสรุปของชาวบ้านที่มีมุมมองต่อพระในโลกทุนนิยม เมื่อพระละกิจที่ขัดเกลา ไม่ได้ในสายตาของชาวบ้านที่เคารพพระเพราะคิดว่า พระคือผู้ขัดเกลาการละกิจวัตรทั้งสี่อย่างนี้คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า พระจำนวนไม่น้อยไม่ได้ดำเนินไปสู่การลดละ แต่กลับไปอยู่ในระบบที่หล่อเลี้ยงความยึดมั่นในความสบายสะดวกสะอาดอร่อยหรูหรา โดยรวมแล้วชาวบ้านต้องการเห็นภาพพระในอุดมคติ ที่เป็นไปตามแนวทางของพวกเขา ที่พวกเขาได้ศึกษามาจากพระศาสนาว่า หนึ่ง พระควรบิณฑบาตเพื่อจะได้โปรดญาติโยมทุกระดับชนชั้น สอง พระควรหาเวลาปลีกวิเวกหาที่สงบสงัดอยู่ตามโคนไม้บ้าง เข้าป่าอยู่วัดปฏิบัติที่เงียบสงัดบ้าง สาม พระควรนุ่งห่มให้เหมาะสมกับสมณะสารรูปของผู้ออกบวช ผู้พยายามที่จะลดละกิเลส ปีหนึ่งได้รับการอบรมบ่มเพาะความสมถะ นุ่งห่มผ้าบังสุกุล สักเดือนหนึ่งก็ยังดี สี่ พระควรอดทน ใช้องค์ความรู้ที่พระบรมศาสดาทรงสอนไว้ การขบฉันที่ไม่ปราณีต การรักษาพยาบาลตนเองที่ไม่โอ้อาสิ้นเปลือง หากพระไม่บิณฑบาตไม่อยู่วิเวกไม่ห่มผ้าธรรมดา ไม่อดทนกับโรคภัยแล้วอะไรคือวิถีทางออกจากทุกข์ เพราะเมื่อไม่มีการฝึกใจก็มีแต่การเลี้ยงใจให้ใหญ่โตขึ้นด้วยอัตตา ซึ่งสุดท้ายจะเป็นภัยทั้งต่อตัวพระเอง และต่อศรัทธาของญาติโยมที่ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ และทั้งหมดนี้ก็ครับ คือที่มาของแนวคิดที่ว่า หรือพระคืออาชีพอาชีพหนึ่ง สำหรับวันนี้เนื้อหาแนวคิดมุมมองที่ได้สะท้อนให้เห็นหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าภิกษุหรือพระคุณเจ้ารูปใดเผอิญเข้ามาฟัง มารับชมในช่องนี้ และมีจิตศรัทธาที่จะเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการปฏิบัติให้ตรงตามที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาแล้ว ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิต และถ้าแนวคิดใดถ้อยคำใดกล่าวผิดพลาดไป ผมปอยุทธ และช่อง The Kaow Channel ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ หากท่านชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างช่องใหม่แห่งนี้ และพูดคุยคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ